สวัสดีค่ะ พี่น้อง พามาปอกบักกระถินแก่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ จะไปเฮ็ดอีหยังกินกันดีค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ ยายปอกไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ สดๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ ปอกจั่งซี้เลยค่ะ ปอกง่ายๆ เม็ดใหญ่ๆ ตรงๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปเฮ็ดข้าวปุ้นซาวนะคะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า หรือว่าตำบักหุ่งเข้าไปค่ะ ข้าวปุ้นน้ำยาป่าเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ตีนไก่หลายๆ ค่ะ ใส่ลูกชิ้นหลายๆ แซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผักกระถินแก่นะคะ ผู้อันบ่มีก็อยากอยากเด้อค่ะพี่น้อง ผู้เฮามีหลายๆ สิเฮาก็บ่อยาก จักเป็นอิหยังค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นคลิปบ่ยาวเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งพอให้พี่น้องสะออนในบักกระถินสดๆ จากต้นของเยานี่ค่ะ อู้ เสียงปลา เม็ดใหญ่ๆ นี่ค่ะ เป็นตาสะออนคักพี่น้อง บักกระถินแก่ นี่ค่ะ มันปอกง่ายอยู่ดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่าให้ลำพังให้เยากินเองนะ เยาสิมักแบบหูดใส่ปากเลยนะคะ แบบจั่งซี้มันก็กินสะดวกอยู่ แต่มันบ่แซ่บคือหูดแบบใส่ปากค่ะ เม็ดแก่ๆ แบบนี้ ปอกง่ายแฮงค่ะ อันนี้ค่อนข้างสิแก่จัดเลยนะคะพี่น้อง ได้ปอกให้เบิ่งอีกจักสองสามง่าก็สิไปได้ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย เม็ดงามแฮงค่ะพี่น้อง เป็นตาสะออนคัก ของเหย้านี่เสียดายมันซื่อๆ เด้อค่ะพี่น้อง ก็เลยสิปอกแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ปอกใส่ถุงไว้ค่ะ เผื่อไปหาน้องหาหยังก็จะได้เอาไปให้ เพราะว่าน้องสาวมักนะคะ แต่ว่าลำพังตัวเหย้านี่บ่ค่อยมักนะคะพี่น้อง เม็ดกระถิน กินได้อยู่สองสามกิ่ง ห้อยๆ ลงไปค่ะ นะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวเหย้าสิไปแล้วเด้อจ้าพี่น้อง เอาให้ดูแค่นี้ก่อนค่ะ โอ้โห เต็มถาดเลยค่ะ ยังบ่ได้เบิดเลยค่ะพี่น้อง ยังเหลืออีก โอ้ เหมือนเป็นแซงเลยค่ะพี่น้อง นะคะ ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ